สวัสดีค่ะแม่แม่เดย์มาแล้วนะคะ วันนี้แม่แม่เดย์มีอะไรมาอีกแล้วนี่ของใหม่ นี่ค่ะ น่ากินกินหมดไปแล้วครึ่งชิ้น เห็นว่าอร่อยเลย มาออกไอ้นี่ YouTube ต่อ เหมือนเดิมค่ะยี่ห้อ อะไรอ่ะดินเนอร์ช็อกโกแลต อันนี้รู้สึกอร่อยกว่าอีกนะคะ เดี๋ยวให้ดูว่ามีอะไรบ้าง ให้ดูว่ามีอะไรบ้างนะคะ นี่ ตอนแรกเลยนะคะ ก็จะมีอะไรนะ อัลมอนด์นะเนี่ยอัลมอนด์ นะคะ แล้วก็มีช็อกโกแลตชิพ นะคะ แล้วก็มี อะไรงา นะคะ ดู อร่อยเลยเอามาอวดเพื่อนอีกแล้วนะคะ เหมือนเดิมใหญ่เท่าหน้า ซื้อมาสองอัน เมนูเดิมด้วย29 บาท กินกับนี่เข้ากันมากเลย นี่ เห็นป่ะลูกสาวยังติดใจเลยค่ะ เดี๋ยวให้ดูอีกทีนึงก็มีอะไรบ้าง มีอัลมอนด์นะคะ แล้วก็มีช็อกโกแลตชิพเห็นไหมคะช็อกโกแลตชิพ แล้วก็มันหวานหวานมันออกแบบธัญพืชอะเนาะ ไม่คิดว่าจะอร่อยเดี๋ยวใส่ต้องแวบเข้าไปซื้ออีกนี่ยังไม่ได้ออกจากรถเอ้ยยังไม่ได้ออกจาก BigC นะคะเนี่ย มานั่งกินกันก่อนหิว นี่ข้างในก็จะหนานุ่ม เห็นไหมคะ มีนี่ช็อกโกแลตชีส มีอัลมอนด์ด้วย อร่อย แกมกับเปรี้ยวๆสตรอเบอรี่ โอชยะ โอเคค่ะ วันนี้คลิปสั้นๆมาบอกเพื่อนๆนะคะ นี่9 บาท เดี๋ยวจะไปจัดอีก2 อัน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ